สวัสดีค่ะ ช่วงนี้นะคะเพื่อความปลอดภัยในการรับพัสดุนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อขายสินค้าออนไลน์หรืออะไรต่างๆ หรือรับวัตถุมงคลใดๆก็ตามนะคะ ไม่ว่าจากเพจแอดมินหรือจาก ท่านสั่งซื้ออะไรจากที่ไหน ผ่านระบบขนส่งนะคะ เพื่อความปลอดภัยนะคะ เมื่อเรารับ พัสดุที่หน้าบ้านแล้วนะคะ รบกวนเพื่อ ความสบายใจนะคะ ให้ท่านฉีดแอลกอฮอล์นะคะ ฉีดแอลกอฮอล์ให้ทั่วนะคะ นี่คือด้วยความปรารถนาดีจากแอดมินนะคะ ทุกแห่งเลยนะคะ ทุกแห่งเลย ฉีดนอกลังนะคะ นอกลังให้ชุ่มไปเลยนะคะ แต่ถ้าเป็นพวกของกินท่านอย่าไปฉีดนะคะ มันจะอันตรายนะคะ ฉีดแอลกอฮอล์นะคะ ข้างนอกลังนะคะ ทุกอย่างที่ท่านรับพัสดุนะคะ ทุกอย่างที่ท่านซื้อของผ่านระบบออนไลน์นะคะ ช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้โรคระบาดนะคะ เมื่อฉีดไว้เสร็จแล้วนะคะ ก็ตั้งไว้ข้างนอกก่อน อย่าเพิ่งเอาเข้าบ้านนะคะ ตั้งไว้ให้แห้งก่อนนะคะ ให้แห้งก่อนแล้วเราก็ ทำการเปิดกล่องนะคะ เปิดกล่องแล้วก็เอาของข้างในออกเนาะ เอากล่องโยนทิ้งไปอย่านำเข้าบ้านนะคะ เพื่อสุขภาพพลานามัยและความปลอดภัยของตัวเราและคนที่เรารักทุกๆคนในบ้านนะคะ เป็นห่วงนะคะ เป็นห่วงทุกคนเลยนะคะ ด้วยรักและปรารถนาดีจากแอดมิน ขอบคุณมากค่ะ